หิวข้าวไหมลูกคนท้องตัวเล็กปีสองหิวข้าวไหม กี่โมงละตีหนึ่ง แม่ไปวัดยานเอาบุญมาฝากนะลูกนะ นะแม่ไปวัดยานไปให้ข้าว เติมน้ำทั้งถนนเลยนะแจกขนมด้วยหมาจรทั้งถนนเลยแม่บุญมาฝากคนท้องนะคะ เออเออเดี๋ยวกินข้าวเนี่ยแม่มีข้าวมาให้สองสองอันเลย อุ้ยของอร่อยเลยวันเนี้ยอ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่เคลียร์ของก่อนเอ้ยอย่าพึ่งสิใจร้อนเราอ่ะแป๊บนึงรอก่อนเดี๋ยวแม่เก็บของ <laughs> กินข้าวมาอ่ะแม่มีให้สองถาดอ่ะ อ่ะ กินเลยลูกกินเลย อ่ะมีสอง อ่ะ กินเลยลูกอ่ะ อ่ะกินแล้วลูก โถลูกแม่ไม่มาคนท้องก็ไม่ยอมกินพอแม่มาเสร็จยอมก้มกินอาหารโถไม่เห็นหน้าแม่ก็ไม่กินข้าวลูกแม่บอกแล้วไงให้หนูกินก็ไม่กินลูก เออ ตีหนึ่งกว่าแล้ว เดี๋ยวแม่เก็บอุนจิก่อนนะเดี๋ยวล้างพื้นก่อนหนูกินให้อร่อยนะลูกแล้วเดี๋ยวมีขนมให้กินนะคะอืม อืม อืม นอนกินแล้วลูกเดี๋ยวแม่จะล้างพื้นละเก็บอุนจิเรียบร้อยอืมกวาดพื้นห้องเรียบร้อยนะ อ่าเดี๋ยวเหลือล้างพื้นเดี๋ยวน้ำสะอาดแล้วลูก เดี๋ยวมาม่าเติมอาหารเม็ดให้นะคะ กินหมดเลยเพื่อนๆ อืม เปิ้ลเอาป่ะ ให้เปิ้ลอันนึง มาซื้อนมอัดเม็ดมาให้ด้วยมาลืมหยิบเลยรถจอดไกลด้วยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเหยียบมาม่า คนท้องคะให้คนท้องค่ะ มาม่าบุญมาฝากนะมาไปวัดยานนะลูก มาบุญมาฝากคนท้องตัวเล็กปีสองนะคะจื้อจื้อเมื่อกี้ไปหาเจ้าน้ำตาลมาเจ้าน้ำตาลบอกฝากคิดถึงคนท้องกับลูกด้วยนะ <laughs> อืม มีคนอ้อนแม่ดูสิตัวเล็กเอออ้อนแม่แล้วเออ เอออ้อนแม่แล้วเออคนท้องอาจื้ออาจื้อ คนท้อง <laughs> ขี้อ้อนเราอ่ะขี้อ้อนอ้อนแม่เราอ่ะอ้อนแม่เราเออจื้อ เอออ้อนแม่แล้วเอออ้อนแม่อ้อนแม่โอ้รักคนท้องรักคนท้องอิ่มไหมคะ อิ่มไหมคะกินเยอะไหมคะเอออิ่มนะลูกแม่ไม่มาก็ต้องกินอาหารเม็ดที่แม่ตักไว้นะไม่ใช่ว่ารอให้แม่มาแล้วหนูถึงจะมาก้มกินน่ะไม่เห็นหน้าแม่กินไม่ลงแม่รู้นิสัยเหมือนคนน่ะแม่รู้ลูก แต่แม่ก็เป็นห่วงหนูมันดึกอ่ะรู้เปล่า รู้ไหมคะเออหิวก็ต้องกินเลยลูกนะไม่ต้องรอเห็นหน้าแม่ลูกเห็นหน้าแม่แล้วแม่ยังไม่มาแล้วหนูก็ทนหิวได้ไงลูกแม่ก็เป็นห่วง นะ นะลูกนะทีหลังแม่ยังไม่มาหิวก็กินนะคะแม่ตักไว้ให้นะลูกรู้ป่ะ แหมพอแม่มาถึงก็ก้มกินเห็นหน้าแม่กินลงแม่เห็นแล้วแม่น้ำตาจะไหลลูกอืม อืมเดี๋ยวกินขนมอีกลูก แม่ลืมหยิบนมอัดเม็ดมาให้คนท้องอยู่ในรถ รถจอดไกลขี้เกียจเดินออกไปเดี๋ยวพรุ่งนี้แม่เอามาให้กินนะคะคนท้องอืมนอนไปก่อนนะแม่ปูพื้นให้แล้วนะคะอุ้ยน่ารักมากอ่าเดี๋ยวแม่ล้างพื้นแป๊บนึงนะคะแป๊บนึงนะคะขอล้างพื้นก่อนนะคะต้องกวาดพื้นด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้แม่นะคะเด็กๆโอเคค่ะคนท้องคนท้องกินขนมไหมคะ น้อง อ่ะแม่ให้ตัวเล็กพี่สองเอาปะคะ คนท้องกินขนมไหมมาหาแม่มา คนท้องมาหาแม่มา อ่ะ มาหาแม่มาอ่ะบีสองอ่ะคนท้องคะ คนท้องอ๋อเอาไปให้แม่ลูกโถน่ารักจังโอ้เอาไปให้แม่โอ้จุยโอ้จุยโถ โถมีการบอกแม่โอ้ยหนูเอาขนมไปให้แม่ทำไมตัวเล็กน่ารักอย่างเงี้ยโอ้น่ารักที่สุดเลยลูกเอาไปให้แม่ด้วยโถลูกกตัญญูกับแม่ดูดูคนท้องคนท้องดูลูกหนูกตัญญูไหมตัวเล็กเอาไปให้ ล้างพื้นแล้วแล้วค่ะเพื่อนๆเหนื่อย ไม้กวาดยังไม่เก็บไปก่อนนั่งพักก่อนนี่ล้างแล้วกวาดออกไปข้างนอกแล้วจะหลับแล้วเนี่ย ตีสองละ เดี๋ยวขนมให้เด็กๆกินแล้วเดี๋ยวกลับละ เดี๋ยวว่าจะแวะหาเจ้าวันพระหน่อย เออ เออกินซะลูกตีสองละอืม ตัวเล็ก ตีสองคนท้องเอาไหมคะ คนท้องหมอมาให้ค่ะ คนท้องหมอมาให้ค่ะเอาไหมคะเออจะเล่นกับหมอมาโถ โถ โถคนท้องอ้อนหมอมานี่นะ คนท้องดูตัวทำหน้าอ้อนหมอมานี่นะอ่ะหมอมาให้ลูก อืมอืมพระคุ้มครองลูก <laughs> ตีสองแล้วหมอมายังไม่ได้กินข้าวเลยเย็นอ่ะ <laughs> หมอมาเทอาหารให้แล้วนะคะคนท้อง อาหารเต็มๆน้ำเต็มๆแล้วนะคะ นี่นะคะเอาไว้เดี๋ยวเผื่อพรุ่งนี้หิว น้ำเต็มๆแล้วห้องสะอาดหมดแล้วนะคะ เออกวาดออกไปหมดแล้วค่ะเพื่อนๆสะอาดเอี่ยมแล้วค่ะ เก็บเรียบร้อยเอาไม้กวาดหลบไว้ตรงนู้นละ โอ้ยอ่ะกินซะลูก กินซะ ให้คุณท้องอีกอัน อ้อนอ้อนอิ่มแล้วดิ มีสองไหมคะ มีสองไหมคะอ่ะแม่ให้ แม่ให้บีสองอีกอันสองอัน เออคนท้องยืดยืด ตัวเล็กเอาเปล่า ดีนะคะง่วงนอนก็นอนนะคะขนมสองแท่งอ่ะนอนทับไว้นะอืมอ่ะตัวเล็กหมอมาให้ลูกเดี๋ยวมาจะกลับละ เออ เออ เออง่วงนอนง่วงนอนนอนซะตีสองกว่าแล้วนอนซะลูกฝันดีค่ะ Good night ค่ะแบบ good dream ลูกเดี๋ยวมาจะกลับแล้วลูก นอนซะลูก นอนซะลูกมาให้บีสองอีกสองอัน มาวางไว้ ตัวเล็กอะมาให้ ตัวเล็กเอาเปล่า มาให้อีกสองอันเอาเปล่าคะ อ๋อจะไปหาที่มันหล่นในนั้นน่ะมาม่าหาให้ลูก มาม่าหาให้หนูเอาอันนี้ไปเดี๋ยวมาหา อ๋ออันนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยมาม่าหยิบให้ลูกอ่ะ อ่ะลูกโอ้ลูกโอ้ อืม เอามาให้ตัวเล็กอีกสองอัน กินไหมลูกอ่ะ กินไหมลูกอ่ะ เออเงินทองอะจุ๋ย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  กินซะลูกกินซะง่วงก็นอนลูก เด็กๆกินกันเก่ง นอนซะลูกนอนซะ อ่ะ มาให้บีสองอีกอันเอาเต็มที่เลยอ่ะ เดี๋ยวมาไปแล้วนะคะ ฝันดีนะลูกตีสองกว่าแล้ว ไหนใครจะกินขนมมามา มาเดี๋ยวแม่เอาขนมให้เร็วๆเออจุ๋ยเออจุ๋ยอ่ะแม่โยนให้นะอ่ะอ่ะแม่โยนให้ลูกอ่ะ อ่ะ อ่ะแม่โยนให้อ่ะ เอาเลยลูกอ่ะ อ่ะลูกอ่ะอ่ะบังเอิญนะแม่ให้ลูก บังเอิญเดี๋ยวต้องไปรักษามะเร็งนะลูกเดี๋ยวจะมีคนมารับหนูนะ แม่แชร์ตำแหน่งไปแล้วนะคะเออกินขนมไหมลูก เดี๋ยวแม่เติมน้ำให้ลูก เดี๋ยวแม่เติมน้ำให้ เดี๋ยวแม่จะเติมให้เต็มเลยเนี่ยอืม เดี๋ยวเติมให้เต็มเลย อ่าลูกเออวันพระอยู่อยู่อยู่สวัสดีค่ะสวัสดีแม่ยังสวัสดีก่อนเร็ววันพระสวัสดีค่ะอ่ะอ่ะแม่ให้ลูกอ่ะ อ่ะแม่ให้เออ เออลูกอ่ะอยู่อยู่ อ่ะสวัสดีค่ะสวัสดีแม่ก่อนเร็ววันพระ อ่ะแม่ให้หมดเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยวันพระมาสวัสดีแม่ก่อนเร็วสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะก่อนเร็ว วันพระสวัสดีค่ะ วันพระสวัสดีค่ะนี่เนี่ยขนมแม่วางตรงนี้นะคะเดี๋ยวแม่เติมน้ำข้างนอกให้ สวัสดีค่ะแม่ก่อนสวัสดีค่ะ วันพระอยู่อยู่เนี่ยเนี่ยขนมเนี่ยขนมแม่วางให้หนูเต็มเลยโอ้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะลูกสวัสดีค่ะบุญรักษาพระคุ้มครองแม่ไปวัดยานมาแม่บุญฝากวันพระด้วยนะคะ โอ้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ โอ้วันพระเก่งมากเลยลูกแม่ป้อนเน็ตกาดยาถ่ายพยาธิแล้วนะคะให้หนูแข็งแรงปลอดภัยนะลูก อืมบุญรักษาพระคุ้มครองลูกนะแข็งแรงปลอดภัยนะคะวันพระและสวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ เก่งมากค่ะลูกอืมสวัสดีค่ะ วันพระเก่งจังเลยสวัสดีแม่ไม่หยุดเลยจุ๋ยจุ๋ย โอ้แม่รักหนูลูกบุญรักษาลูก แม่ไปแล้วนะคะกี่โมงแล้วตีสองกว่าแล้วลูกนะ ไปกินขนมลูกเนี่ยวันพระกินขนมค่ะเนี่ยวันพระเนี่ยขนมอยู่เต็มเลยนะคะ วันพระเดี๋ยววันพระกินนะคะแม่ไปแล้วนะ จูจูจูลูก วันพระขนมแม่วางไว้ให้หนูเต็มเลยเห็นไหมคะเนี่ยขนมเนี่ยกี่แท่งหกแท่งเลยลูก เดี๋ยววันพระกินขนมนะคะเออ บุญรักษาลูก เก่งจังเลยเราอ่ะ กินขนมนะคะเนี่ยขนมแม่วางไว้ให้เต็มเลยลูกกินขนมนะ